สวัสดีครับ คลิปหาสินค้าขายกำไรดีบน eBay ของoatonlineกลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นของเก่านะฮะแต่ขายได้โคตรแพงเลยนะฮะเกือบหมื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะขายของนิดนึงนะครับoatonlineวันนี้เรามี 4 โปรให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะ 1 จับมือทำนะฮะควบ ใครสนใจแบบลงควบเลยทันทีวันนี้นะฮะจัดแถมเครื่องมือให้เลย 2 ปี 24 เดือนนะฮะการันตีคืนเงิน 100% หากเลยแล้วขายไม่ได้ด้วยนะฮะแล้วก็โปร2นะฮะAmazon Flash Sale เลยฮะ899 eBay 2250 แต่ eBay เนี่ยเรามีแถมเครื่องมือให้ด้วย 1 เดือนนะครับ แล้วก็โปรจับมือทำ eBay นะฮะ 6,000 นะฮะ เครื่องมือไม่มีกำหนดเลยช่วงนี้นะฮะ จัดเต็มๆ ลงเรียนอย่างเดียวแถมเครื่องมือหาสินค้าและ keyword ขายดีไปเลย แล้วก็ Amazon นะครับแบบเครื่องมือ 5 ปีผ่อนนะฮะผ่อนเงินสดด้วย ไม่ต้องมีบัตรเครดิตอะไรเลยครับนะฮะเดือนละสูงสุด 3,000 บาท จนครบสัญญาได้เลยนะฮะค่อยๆทยอยผ่อนได้เลย แล้วก็ระหว่างที่ผ่อนไปก็สามารถที่จะเอาเงินเนี่ยส่วนเกินส่วนเหลือเนี่ยไปลงทุนหาสินค้าส่งขายได้ด้วยนะครับอ่ะสนใจก็สอบถามได้เลยนะฮะมุมซ้ายล่าง 0661599399 หรือสแกน QR Code มาคุยกันได้นะครับอ่ะมาเลยฮะมาเริ่มกันที่สินค้าตัวนี้ดีกว่านะครับผมใช้นะฮะเครื่องมือขายดีของ oatonline นี่เลยนะฮะลิงก์ขายดีนะครับ เพื่อนๆที่ซื้อเครื่องมือไปแล้วติดใจกันเป็นทิวแถวนะฮะเหมือนเป็นยาเสพติดติดติดแล้วแบบมันขาดไม่ได้นะครับ เครื่องมือตัวนี้พอกดเข้าไปจะเจอสินค้าที่ขายได้จริงบน eBay เลยนะครับ แล้วผมก็ต่อยอดไปลองหาของนะฮะอ่ะแล้ววันนี้ผมเจออะไรนะครับ จริงๆ คลิปนี้ผมทำไปเมื่อวานแต่ว่าคอมผมมัน hang มัน error เสียงไม่เข้าก็เลยอัดใหม่นะครับผมขายได้270 80 ดอลลาร์แล้วกันนะฮะ280 ดอลนะฮะค่าส่งอีก 20 ดอลนะฮะเบ็ดเสร็จประมาณ 8,400 ค่าส่งอีก 600 ก็ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ มีสัญลักษณ์พญาครุฑอยู่บนแพ็กเกจของสินค้าตัวนี้ด้วย ลองเดากันว่ามันคืออะไรครับ บอกเลยว่าเป็นของเก่าถ้าเพื่อนๆหาได้นี้ราคาแจ่มมากๆเลยนะครับ เมืองไทยราคาไม่กี่บาท ก็มีราคานิดนึงแต่ผมมาขายได้เกือบหมื่นอย่างเงี้ยกำไรเป็นพันเลยฮะอ่ะอยากได้เฉลยนะครับ สินค้าตัวนี้หากแบบเหมือนคุณมีตลาดของเก่าแล้วก็คือรู้แนวนี้ไว้เผื่อไปเดินเล่นๆ เจอสินค้าแนวนี้บอกเลยยังไงก็ทำกำไรได้ดีมากแล้วก็ขายได้แน่นอนนะครับ โค้ดขอเฉลย F04022021R2 ครับจัดมาจัดไป แล้วก็ผมพูดมาทุกคลิปนะครับ ขยันหาสินค้าขยันลงวันละชิ้นก็พอ คุณอุสมานเชื่อผมฮะตอนแรกเรียนไปก็ไม่ทำอะไรเลย 2 เดือนผ่านไป จนแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วโควิดแม่งหาเงินยาก ตั้งใจจริงเดือนธันวามกรา2 เดือนเท่านั้นนะฮะ ลงวันละชิ้นไอ้นี่เขาทำงานลง 6 วัน อีกวันหนึ่งไม่ได้ลงนะฮะหาสินค้า แต่ก็บางวันก็ลง 2 ชิ้นด้วยพอลงคล่องครับ สร้างยอดขายเป็น 100,000 บาทจาก 2 เดือนนี้ครับ แล้วก็ลงยังไม่ถึง100ชิ้นเลยนะครับทำกำไรประมาณ 28,000 บาท ผมบอกเลยว่าทุกคนทำได้ หาสินค้าไม่ใช่ยาก แล้วบางคนทำงานประจำนะ9โมงเช้าเลิก5โมงเย็นไอ้นี่ลงสินค้าวันละชิ้นยังทำงานน้อยกว่า แล้ว บอกเลยว่ารายได้มันจะโตขึ้นเรื่อยๆ งานประจำได้คุณอยู่ปีนึงอ่ะเงินเดือนก็ไม่ขึ้น ช่วงโควิดนี้จะลงเอาด้วยซ้ำเผลอๆโดนเชิญออก แต่การขายของออนไลน์เนี่ยยิ่งเราลงสินค้ามากขึ้น ยอดขายก็ยิ่งโตครับ บางทีสิ้นปีนะคุณอุสมานเนี่ยอาจจะได้กำไรเดือนละ 50,000 เลยก็ได้ ถ้าเกิดขยันลงต่อไปอย่างนี้ แล้วผมก็เชื่อว่า เขาตั้งใจจริงอ่ะแป๊บเดียวเนี่ยเดือนละ 14,000 2 เดือน 28,000นะฮะเป็นใครใครก็ต้องขยันลงต่ออยู่แล้ว จริงไหมครับ ทุกคนทำได้ครับ แต่ถ้าคนไหนทำไม่เป็นฮะสนใจเรียนกับ oatonline ดูโปรหน้าเว็บได้ หรือบอกเลยครับโปรที่ผมมีให้ในนี้ ลองไปดูได้เลยนะฮะแป๊บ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 แล้วก็เป็นกำลังใจกับ oatonline ง่ายๆนะครับเพื่อนๆหากเห็นคลิปนี้เห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์นะครับ ยังไงฝาก Subscribe ช่อง YouTube ของ oatonline นะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะได้ alert เตือนเพื่อนๆ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 ง นี่เอามากระดิ่งเสียงกระดิ่งมา ไม่ได้ใช้นานละ กดกระดิ่งด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกับเราง่ายๆแค่นั้นเองครับ ไม่เรียนเรียนไม่เป็นไรครับ ผมติดตามช่องนี้ไว้ก็เป็นกำลังใจสุด